เออมันคนละเรื่องกันแล้วนี่มันมาจากหลังไง
โอ้โห ปวดน่องแล้ว
ก็บอกแล้วมันมาจากหลังด้วย
ค่ะ
<laughs> แต่หลังไม่อยากผ่าแล้วเนาะ
ไม่อยากผ่าแล้วค่ะ
ถ้ามันเป็นแต่มันเป็นเยอะมันก็ต้องอาจจะต้องผ่านะบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าแปดสิบกว่าเก้าสิบก็มีผ่าเหมือนกันบางทีก็แต่เดี๋ยวปรับยาให้ก่อนดูก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยาฆ่าเชื้อ เอ๊ะตรงเข่ามันดีขึ้นหรือยังนะ มันบวมแดงหายยังอะ
ตรงหัวเข่าอะไรคะ
มันไม่บวมไม่แดงแล้วใช่ไหมหมอจะหยุดยาแล้วไง
ไม่ไม่ไม่บวมไม่แดงค่ะ
แห้งแล้วนี่ งั้นหมอหยุดยาฆ่าเชื้อแล้วเนาะ
ค่ะ ผ่ามากี่ปีแล้วตั้งหลายปีแล้ว
เอ๊ะไม่ใช่แล้วตอนนั้นเรารอบที่แล้วเรากินยาฆ่าเชื้อทำไมนะ
หมอว่าอยู่ได้สิบห้าปีไม่ถึงสิบห้าปีปวดอีก
ไม่มันปวดมันไม่ได้ปวดเพราะว่าเข่านี่
ปวดที่หลังเลยค่ะ
เออมันไม่ได้มันปวดจากหลังมานี่ มันไม่ได้ปวดจากเข่ามานี่
แหมตะกี้ไปเอ็กซเรย์ถอดไอ้นี่โอ้โห ปวดหลังอู้เลย
เดี๋ยวเพิ่มก่อนนอนให้แรงขึ้นเลยอีกตัวหนึ่งนะ ไอ้ขาวแดงก็กินเช้าเย็นเหมือนเดิม
ค่ะ
เอ้ยเม็ดขาวกินกินเหมือนเดิมแต่เพิ่มขาวแดงไปก่อนนอนนะ
ค่ะให้ให้กินวันกี่ครั้งคะ
ไอ้กินขาวแดงก่อนนอน